ไอ้เจ้าอาการปวดหลังเนี่ยมันเหมือนเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่อยากมีของคนวัยทำงาน หรือจริงๆ ก็แทบจะทุกวัยไปแล้ว เรามักจะโทษเก้าอี้ที่นั่งไม่ดี โทษที่นอนที่นุ่มไปแข็งไป หรือโทษตัวเองที่ยกของผิดท่า แต่เคยสงสัยกันลึกๆไหมครับว่าทำไมหลังถึงเป็นจุดอ่อนของมนุษย์เราขนาดนี้ สัตว์อื่นเขาไม่เห็นจะต้องมานั่งทำกายภาพบำบัดเรื่องปวดหลังกันเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่ว่าอาการปวดหลังของเรา จริงๆ แล้วมันเป็นใบเสร็จที่เราต้องจ่าย เพื่อแลกกับสุดยอดวิวัฒนาการบางอย่างมา 1. เรายอมจ่ายค่าปวดหลังเพื่อแลกกับอะไร เรื่องของเรื่องคือ เราจ่ายอาการปวดหลัง เพื่อแลกกับการยืนสองขาครับ ลองนึกภาพตามนะ ย้อนกลับไปหลายล้านปีก่อน บรรพบุรุษของเรายังเดินสี่ขาเหมือนลิง เหมือนอูรังอูตัง โครงสร้างกระดูกสันหลังของเขาในตอนนั้น ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนสะพานแขวนครับ คือเป็นแนวโค้งแนวนอน รับน้ำหนักจากด้านบนลงมาตรงๆ แข็งแรงมาก ไม่ค่อยมีปัญหา แต่แล้ววันหนึ่ง เราก็ตัดสินใจลุกขึ้นยืน การลุกขึ้นยืนสองขานี่แหละ คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ เพราะอะไร เพราะมันทำให้มือของเราเป็นอิสระ พอมือสองข้างว่าง เราก็เริ่มหยิบจับก้อนหินมาทำเป็นอาวุธ เป็นเครื่องมือ เราเริ่มถือของได้ เราเริ่มอุ้มลูกไปด้วย หาอาหารไปด้วยได้ การพัฒนามันก้าวกระโดดแบบสุดๆ ก็เพราะมือสองข้างที่ว่างนี่แหละ แต่การลุกขึ้นยืนมันสร้างภาระมหาศาลแก่กระดูกสันหลัง จากสะพานแขวนแนวนอนที่แข็งแรง มันต้องกลายมาเป็นเสาหลักแนวตั้ง ที่ต้องรับน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายส่วนบนกดทับลงมา วิศวกรธรรมชาติเลยต้องปรับแบบกันยกใหญ่ครับ จากกระดูกสันหลังที่เป็นตัว C โค้งๆ ก็ต้องบิดให้กลายเป็นรูปตัว S เพื่อสร้างสมดุลและช่วยกระจายน้ำหนัก ไอ้เจ้า curve รูปตัว S เนี่ยแหละครับ คือตัวปัญหา โดยเฉพาะช่วงโค้งที่หลังส่วนล่างหรือ lumbar spine มันกลายเป็นจุดที่รับแรงกดมากที่สุดในร่างกาย กลายเป็นจุดอ่อนที่พร้อมจะประท้วงทุกเมื่อที่เราใช้งานมันหนักเกินไป หรือใช้ผิดท่าผิดทาง สรุปง่ายๆก็คือ เรายอมปวดหลังเพื่อให้มือเราว่างมาสร้างโลกนั่นเอง 2. ถ้าไม่ปวดหลัง ตอนนี้เราจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่อยากปวดหลังเลยแม้แต่นิดเดียวคำตอบก็ง่ายมากครับ เราก็แค่ต้องกลับไปเดินสี่ขาเหมือนเดิม ลองนึกภาพดูนะ ถ้าตอนนี้เรายังเดินสี่ขาอยู่ หลังเราจะแข็งแรงมาก ไม่ต้องมีหมอนรองกระดูกปลิ้น ไม่ต้องไปหาหมอกระดูก แต่ชีวิตเราจะเป็นยังไง มือสองข้างของเราก็จะไม่ว่าง เราจะไม่มีทางพัฒนาเครื่องมือที่ซับซ้อนได้เลย อย่างมากก็คงหยิบไม้มาเขี่ยปลวก ไม่มีทางสร้างตึก สร้างคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่อัด Podcast แบบนี้ได้ และที่สำคัญที่สุดมันเชื่อมโยงไปถึงสมองครับ การที่เรายืนสองขา มือเป็นอิสระทำให้เราหาอาหารที่มีคุณภาพสูงขึ้น เช่นการล่าสัตว์ การเก็บเกี่ยวผลไม้ที่หลากหลายขึ้น พลังงานและสารอาหารที่ดีขึ้นเหล่านี้แหละครับ ที่ถูกส่งไปเลี้ยงสมองทำให้สมองของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเรายอมแลก บอกว่าโอเค ไม่ปวดหลังก็ได้ แต่ขอสมองเล็กลง ตอนนี้เราก็คงไม่ได้นั่งฟัง Podcast อยู่ในห้องแอร์หรอกครับ เราอาจจะกำลังปีนป่ายอยู่บนต้นไม้ ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเป็นหลัก ไม่ได้มีภาษาที่ซับซ้อน ไม่มีวัฒนธรรม ไม่มีศิลปะ เป็นชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องปวดหลัง แต่ก็คงไม่ใช่มนุษย์อย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง นอนทำงานคือทางออกไหม โอเค ในเมื่อย้อนเวลากลับไปเดินสี่ขาไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงกับอาการปวดหลังในยุคปัจจุบันดี ต้องเข้าใจก่อนว่า วิวัฒนาการออกแบบให้เรายืนและเดินนะครับ ไม่ได้ออกแบบให้เรานั่งวันละ 8-10 ชั่วโมงแบบทุกวันนี้ การนั่งทำงานนานๆเนี่ยมันยิ่งกว่าการยืนอีกนะ เพราะมันกดทับหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนล่างแบบเต็มๆ แถมยังทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวอ่อนแอลงด้วย มันคือการซ้ำเติมปัญหาที่มีมาตั้งแต่หลายล้านปีก่อนให้แย่ลงไปอีก วิธีแก้ที่ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือ การฝืนไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละครับ ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายบ่อยๆ ออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อหลังและหน้าท้องแข็งแรง เพื่อที่มันจะมาช่วยพยุงกระดูกสันหลัง แล้วคำถามที่น่าสนใจคือ นอนทำงานไปเลยดีไหม มันคือทางออกหรือเปล่า เอาจริง ๆ มันก็ดูน่าสนใจนะ เพราะการนอนมันลดแรงกดทับที่กระดูกสันหลังได้เยอะเลย แต่มันก็อาจจะไปสร้างปัญหาใหม่แทน ถ้าเรานอนคว่ำแล้วเงยคอทำงาน ก็จะกลายเป็นปวดคอ บ่า ไหล่แทน หรือถ้านอนหงายแล้วต้องถือโน้ตบุ๊กหรือจอไว้บนตัว มันก็ไม่สบายอีก กล้ามเนื้อแอมก็เกร็งไปหมด การนอนทำงานอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการพักชั่วคราว เปลี่ยนอิริยาบถ แต่ไม่ใช่ทางออกถาวรครับ เพราะทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่การหาท่าที่สมบูรณ์แบบท่าเดียว แต่คือการเคลื่อนไหว ร่างกายมนุษย์ถูกออกแบบให้เคลื่อนไหว ไม่ใช่ให้นิ่งอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆครับ ถ้าในอนาคตอีกหลายแสนปี มนุษย์เราวิวัฒนาการจนมีสมองที่ใหญ่ขึ้นไปอีก หัวเราก็จะหนักขึ้นไปอีก แล้วกระดูกสันหลังรูปตัว S ของเราเนี่ย จะรับมือกับภาระที่เพิ่มขึ้นนี้ได้ยังไง มันเป็นไปได้หลายทางเลยครับ ในทางวิวัฒนาการ ก็คือกระดูกสันหลังของเราอาจจะหนาและแกร่งขึ้น โดยเฉพาะกระดูกคอและหลังส่วนล่าง เพื่อให้รองรับน้ำหนักของหัวที่ใหญ่ขึ้นได้ กล้ามเนื้อรอบแกนกลางลำตัวและคอ อาจจะวิวัฒนาการให้แข็งแรงขึ้นโดยพื้นฐานทางพันธุกรรมเลย โครงสร้างร่างกายเราอาจจะเปลี่ยนไป เราอาจจะตัวเตี้ยลง ตันขึ้น เพื่อให้จุดศูนย์กลางต่ำลง สร้างความมั่นคงมากขึ้น คล้ายๆ กับพวกนักยกน้ำหนัก หรือไม่ก็เชิงกรานอาจจะผายกว้างขึ้น เพื่อเป็นฐานที่มั่นคงกว่าเดิม แต่นี่เป็นเรื่องของอนาคตที่ไกลมากๆนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้เวลาเป็นหมื่นเป็นแสนปี สำหรับตอนนี้สิ่งที่เราทำได้กับหลังของเราก็คือ การเข้าใจที่มาที่ไปของมันครับ ว่าอาการปวดหลังที่เราเจออยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ความผิดปกติส่วนตัว แต่มันคือมรดกตกทอด คือราคาที่เราจ่ายเพื่อให้แลกกับการเป็นมนุษย์ผู้ชาญฉลาด ครั้งต่อไปที่รู้สึกปวดหลัง นอกจากจะลุกไปยืดเส้นยืดสายแล้ว ก็อาจจะลองนึกขอบคุณมันเบาๆในใจก็ได้นะ ที่มันยอมเจ็บปวดเพื่อให้เราได้มีมือมาสร้างสรรค์ และมีสมองไว้คิดค้นเรื่องราวต่างๆ รวมถึงเรื่องปวดหลังของตัวมันเอง นี่แหละครับ เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาการปวดหลังของเรา ทั้งที่จริงแล้วมันคือวิวัฒนาการก้าวกระโดดที่แลกกับความเจ็บปวดนั่นเองครับ